สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาสาธิต การละลายการกินการชงง่ายๆนะคะไฟโตวี่ที่ขายดีมากตอนนี้สำหรับคนรักสุขภาพนะคะ ก็นี่หนึ่งซองน้ำประมาณนี้นะจันกินน้ำเยอะ ดูการละลายนะว่ามันละลายเร็วเร็วมากแค่ไหน ดูลงไปแล้วลงไปแล้วลงไปแล้ว เป็นผงที่มีโมเลกุลเล็กมาก ย่อยสลายได้เร็วมากนะคะ ดูการละลายสิเร็วเร็วลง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 ในนี้นะคะก็จะมีไคโซซานไฮเลียมฮัสเบต้ากลูแคนผงสับปะรดผงสตรอเบอรี่ผงราสเบอรี่ผงบลูเบอรี่ผง บีนเบอรี่ผงป่วยเล้งกัวกัมสารสกัดจากอัลฟาฟาผงข้าวสาลี ซูคราโคส แล้วก็กีวีนะคะเยอะมากส่วนผสม ไม่ผอมให้รู้ไป นี่ ต่อไปก็คนนะคะ คนให้เข้ากัน คนให้เข้ากัน แจนใช้น้ำเยอะนะ เพราะว่า รู้สึกว่ามันทั่วถึงดี คนให้เข้ากันนะ อย่าเขย่า การคนมันจะดีกว่า เนี่ย แค่เนี้ย ไม่ขมนะ จะออกกลิ่นผลไม้เลยแหละ ละลายเข้ากับน้ำแล้วก็ยก ซดทีเดียว แล้วก็ดื่มน้ำแก้วหนึ่ง พรุ่งนี้เช้ารู้เรื่อง ไปละ